ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์รุ่นใหญ่นะครับกล่องไม้วินเทจ สวยคลาสสิกนะครับรับดีเสียงดีมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่ง YAMAHA CT แปดร้อย นะครับ Made in Japan ตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับภายในทุกอย่างยังสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวนี้กล่องไม้แท้ๆนะครับกล่องไม้เดิมๆนะครับของเขาผลิตจากโรงงานเขาเลยนะครับติดเครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้มีเร่งลด output ได้ด้วยนะครับเปิดเสียงลดเสียงได้นะครับตัวนี้ ผมทำการจูนคลื่นแล้วนะครับรับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ใช้ไฟบ้านเรานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับมีเสาอากาศให้นะครับเป็นจูนเนอร์ ของ YAMAHA นะครับตระกูลใหญ่ๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับมานะครับ ก็กล่องไม้นะครับสวยๆแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะใหญ่ๆนะครับแล้วก็มี มีรูออกนะครับแบบ fix กับแบบผ่าน volume หน้าเครื่องนะครับสองชุดนะครับสองชุดมีให้สองชุดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีเสาอากาศตัวนี้เป็นเสา เอ เอ็ม นะครับ นะครับใครอยากได้กล่องไม้วินเทจนะครับสวยๆก็จัดไปได้นะครับตัวนี้นะครับนานๆมาสักเครื่องหนึ่งนะครับยามาฮ่ากล่องไม้นะครับไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะครับตัวนี้เข็มสัญญาณทำงานดีไฟสเตอริโอขึ้นดีนะครับ tuning ปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องภายในก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวทำการจะทำการทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะครับของจูนเนอร์วินเทจนะครับรุ่นใหญ่ YAMAHA CT แปดร้อย นะครับกล่องไม้นะครับตัวนี้นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดอายุสี่สิบสี่ปี ภายในนะครับก็กล่องหวีรับนี่ใหญ่มากนะครับกล่องหวีรับนี่แยกต่างหากนะครับเป็น front แยกต่างหากเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ภาค เอ เอ็ม ตัวนี้ชุด เอฟ เอ็ม อยู่นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ชุด regulate จ่ายไฟนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชุด pre อีกนะครับชุด pre อีกนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้หม้อแปลงจ่ายไฟนะครับก็กล่องไม้สภาพสวยนะครับอายุสี่สิบกว่าปีแล้วก็ยังกล่องไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับถือว่าสภาพสวยนะครับ นะครับกล่องไม้นะครับผมชักออกมานะครับเพราะว่าเครื่องมันต้องถอดชักออกมาดึงออกมานะครับตัวนี้ก็เลยถอดเอาไว้ให้ดูก่อนนะครับส่วนตัวตัวจูนเนอร์เองนี่นะครับผมก็ได้ทำการจูนขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับรับตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับตัวนี้นะครับก็สภาพภายในก็อย่างที่เห็นนะครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรทั้งสิ้นด้านล่างก็สวยงามนะครับเครื่องค่อนข้างจะเยอะนะครับ Yamaha นะครับดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุด pre นะครับ pre out นะครับ มี volume นะครับเร่งลดสัญญาณเสียงให้ด้วยนะครับด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับต่อเสาอากาศอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ output มีแบบผ่าน volume หน้าเครื่องกับไม่ผ่าน volume หน้าเครื่องนะครับแบบ fix นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุด multiplex out นะครับตัวนี้เป็นคอยนะครับรับ เอ เอ็ม นะครับคือเสา เอ เอ็ม นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเสา เอฟ เอ็ม นะครับผมก็มีสายให้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับภายในก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะครับหลอดไฟหน้าปัดก็อยู่ประมาณนี้นะครับติดติดหลอดเดิมๆของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ Yamaha ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบเครื่องแล้วเดี๋ยวจะทดสอบภาครับให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบภาครับกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมตัด muting ไว้อยู่นะครับ ลองเลยนะครับ
เพื่อหลอกล่อให้เรา
อันนี้ร้อยร้อยเจ็ดอุบลนะครับ ตัวนี้นะครับ
อะไรที่มันส่งมาแล้วเราไม่รู้จักอย่า
ร้อยเจ็ดอุบล อันนี้ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้านะครับ สัญญาณอ่อนๆก็รับได้นะครับ
ก็อย่าพึ่งไปหลงเชื่อ
เร่งลดเสียงได้นะครับ
อย่างบางทีมัน
เกือบสี่สิบแล้วแต่ยังแข็งแรง
มีศาสนาพุทธประจำชาติไทย
สัญญาณอ่อนๆก็รับได้นะครับสเตอริโอขึ้นนะครับ
ย่านเธอเลยใจถอยนั่งตาลอยเรือข้างบาก
ใบไอ้ใบ ฆ่าเราทุกอย่างเลย แล้วพอผลสุดท้ายนะ
เต็มที่ ชีพจรหัวใจ
ดูฟังข่าวดีนะครับ คือทางสำนักข่าวต่างประเทศ
เดี๋ยวลองตัด muting ดูนะครับทีนี้นะครับ
ผิดห้าวิธีการด้วยกันนะครับหนึ่ง
อันนี้รัฐสภานะครับช่องรัฐสภา
ตรวจพบการกระทำความผิดซึ่งหน้า
ไปลองความ แม่นัก
ฝั่งเนาะมาที่อีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องของข่าว
ที่ใจหัก สิเลิกเหงาแล้วเอา โชคดี
ล้านห้าหกแสนอ่ะ
เด็กหนุ่มในคำ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศยังมีสูง
ไม่เห็นแต่น้ำตา ก่อนจะสายเกินขอเชิญ เป็นอยู่อย่างนี้แสนเซ็ง
ถ้าเราตัด muting ก็ประมาณนี้นะครับ
บ้า
รับดีรับชัดครับ
ปีชากล้วยดูแต่
โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจ สวยคลาสสิกรับดีรับชัดใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ